สวัสดีครับผมกาย castgame เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Mega Man 11 นะครับผมคราวนี้เราจะไปที่ด่านของ Fuse Man กันนะครับผมเพราะว่า Fuse Man นั้นแพ้ทางของ Bounce Man นะครับผม ไปกันเลย บอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรเท่และเพลงก็โคตร โคตรมันอ่ะอยากให้ถามมากนะว่าทำไมเบลแมนไอ้ทำไมฟิวส์แมนถึงแพ้พลังของเบลแมนเพราะมันเป็นไฟฟ้า และพลังไอยางของเราเนี่ย ถือว่าแพ้ทางนะยางกับไฟฟ้าเพราะว่ามันไม่นำฉนวน โอเค อันนี้น่าจะเป็นโรงผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่แน่ๆเลย ถือว่าเท่นะฮะตัวนี้เป็นผู้ใช้ speed gear หมายถึง ที่แกใช้ speed gear ไอในการสู้อุ้ยเจ็บ โอ้พูดมากเกินไปเป็นไงล่ะเจ็บตัวเลย อึ๊บ ไอข้างบนนี้ เฮ้ย ไอข้างคาวเนี่ยตั้งแต่ภาคไหนละอุ้ย นั่นด่านนี้จะมีเรื่องของไอตัวไฟฟ้าที่ นำจากตัวฉนวนเข้ามาเพื่อให้ตัวไฟฟ้านั้นมันมีชนวน ซึ่งต่อกันไปได้ซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันต้องใช้ speed gear เข้าช่วยอุ๊ย อันนี้ต้องใช้ ไม่ใช่ดิ ต้องใช้พลังของบล็อกแมน ไม่งั้นข้ามไม่ถึงโอเค นี่แน่อุ้ยมีตัวเกาะ เรียบร้อย นะจริงๆก็อย่างที่ว่าไปแหละ บางส่วนผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้ โอ้ยมันก็นึกว่าจะได้ถัง E เรียบร้อยจะได้ต้องใช้ R Speed Gear ผมว่ามันก็ยังไม่จำเป็นนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนั่น ตึงตึง โอ้อ๋อโดนไอตัวนี้ อันนี้ต้องขึ้นไปจากตรงนี้ แล้วมันเป็นไฟฟ้าตัวนำชนวนเตี้ยงเตี้ยงเตี้ยง ปึ๊บ ปึ๊บโอเค สีเลือดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ นิดเดียว มันไม่ค่อยมีผลกระทบกับเรามากสักเท่าไหร่ ผมเอาออกมา ยิงแม่งเลยนะ รู้จักเป้ารู้จักเป้ามันก็แมน no speed gear no power gear ไอ้หนู แล้วถ้าด่านวะถ้าด่านตรงไหนที่เราคิดว่าโดนแน่ๆเนี่ยไอ้เหี้ย อันเนี้ยต้องอุ้ย ต้องน่าใช้พวก speed gear อันนั้นเกมเราง่ายขึ้นนะ แต่บางฉากมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ เออ เออเออเออ มัดจะแม่ one shot kill ชอบจริงๆเลย อึ๊บ อึ๊บไม่ได้ อึ๊บอึ๊บไม่ได้ อึ๊บอึ๊บโอเค โอเคอันนี้ไม่ค่อยยากฮะมันต้องเน้นไอ้นี่เข้าไอ้นี่เข้าไว้ โอ้ย ต้องเน้นแม่นเข้าไว้ อันนี้ใช้รัดได้ไหม ไม่ได้ปะ ไม่ถึง ปล่อยมันก็ได้เรา ไม่เป็นต้อง เนี่ยเจอ mini boss พอดีเลยอือ อือ อือ เออ เดี๋ยวพวก mini boss อีกแล้วเหรอเกลียดอ่ะอือ อือ อือ อ่ะคันนี้จะเล่นอะไรอ๋อ มันเล่นช็อตนี้เลยนี่ว่า โอ้โห เราดูฮิปฮอปจังนะ เออ โอ้โห เราไม่สังเกตเลยโอ๊ย โถ่ย อึ๊บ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  อือ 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 โอ้ยโอ้ยลืม มันมาเป็นเส้นอะ เออ เปี้ยง เปี้ยงเรียบร้อย โอ้โหหน้าตาก็น่ารักนะเราอะ โอเคฮะแม่งไม่มีเลือดให้เก็บ เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมี รัสเคยดูเรียบร้อยฮะ อย่างไรก็ได้พลังมาเพิ่มเติมหน่อย เกือบจะตายห่าแล้วไหมล่ะ เออ อึ๊บอึ๊บอ๋อต้องรีบไป มองด่านไม่ค่อยออกนะฮะ โอเคลงมา เกมมันก็เก่าพอสมควรแล้วนะฮะถ้าจะมองปกตินี่คือถ้ามองด่านไม่ออกนี่ไม่แปลกนะฮะปกติ เออ อันนี้มันเหมือนดูดเลือดแล้วไปเลยว่ะ เออ เอออ๋อตัวนี้ก็ทำอะไรได้เหรอ เออ เออ โอเคโดดขึ้น เออ โอเค นี่แน่ โอ้ ผมเริ่มเก็บไฟฟ้าเกมนี้ละโอ้ แหม โอเคยังไม่ยากลำบากเท่าไหร่ นี่แน่นี่แน่โอเค นี่อะไรอ่ะนี่ mini boss เหรอ ไม่ใช่ อึ๊บ เอาเว้ย อึ๊บ ไม่ได้ อึ๊บไม่ทัน แม่งเลยแล้วก็ไม่ drop ตัวเลือดมาให้ด้วยนะ โดนเต็มตีเลยตะกี้นะ ตัดย่ำเนี่ยพังแน่ๆโอเคโอ้ย โอเค ไฟฟ้ากระแสขึ้น ยังใช้ speed gear แต่ไม่ต้องเรียบร้อย กันได้ วินาทีสุดท้ายปะล่ะนะ บอกแล้ว เอ้ย speed gear มันต้องใช้ไอเนี่ยทางอี โอเค เผื่อไว้ฉุกเฉินนะ อึ๊บไป โอเคฮะ ถึงห้องด็อกเตอร์ไว้ได้แล้ว อึ๊บ มาถึงห้องบอสนะฮะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะด้วยทรัพย์สินและเงินทอง ขอใช้ตัวนี้ อย่างนั้นก็ให้มันเพิ่มเลือดเต็มหน่อยแบบจะได้สู้กันแบบ สบายมือ มาแล้ว เนี่ยโคตรเท่อะมันเป็นสายฟ้า ผมชอบการดีไซน์มันอะ เตอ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 ของนั้นล่ะ โซโคดะของนั้นล่ะ วิ ไอตรงเส้นมันโดนได้ด้วย มันเอาว่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะฮะมันยังไงมันยังไง speed gear เอ้ย เอ้ยคุณเลยโซโคดะคุณเลยโอ้ยช้าตรงนั้น เชงชิเปลี่ยน จึ๊บ เอ้ย เอ้ยโอ้โหมันตีรัวขึ้น เฮ้ย โอเคคุจิทางนี้ เฮ้ย โอ้ย คุณเลย โอ้ยช้า โอ้ยช้าเกินไปเชงนั่น เข้าตัวยากขึ้น เนี่ย ตายตายตายมึงต้องตาย อย่าให้มันใช้ speed gear เรียบร้อยละกู สกุดะคุณเลย ช้าเลย ตรงนั้นล่ะ สกุดะ เชงชิ เรียบร้อยมันเปลี่ยนเป็นธรรมดา กลางหัวเข้าไป ให้มันรู้ซะมั่งว่าไผเป็นไผ เอ๊ะไม่ใช่ผมคนเดียวใช่ไหมที่รู้สึกว่าด่านนี้จบเร็วไป ช่างมันโนสนแคร์ ตึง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 ตาดาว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 นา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 โอเคฮะได้พลังใหม่มาแล้วนะผมเป็นพลังของ ไอตัว Fishman Scramble Thunder นะฮะ เสกสายฟ้า สามารถยิงขึ้นไปได้แต่ถ้าโดน อะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้โอเค ส่วนมากมันยิงตรงไม่ได้ โอเคเดี๋ยวลองใช้ speed gear ไอ้ power gear อ๋อ ก็เหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้น power gear power โอเคฮะ โอเคฮะ ต่อไปก็จะเป็นด่านอะไรก็ลองลุ้นกันดูอีกทีนะฮะผมก็จริงแล้วมันก็เหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย